นะคะ ว้าวเราก็ หว่านแค่พอกินค่ะคุณผู้ชมได้ปลานิลจ้าสดสด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะมาเดินเที่ยวไร่อีกนะคะหลังจากที่ สามสี่ วันนะคะเรามามาดูแล้วแหละต้นข้าวก็ยังไม่โตเท่าไหร่ข้าวโพดก็ยังไม่โตนะคะพอวันนี้นะคะฝนเริ่มที่จะหยุดตกค่ะก็เลยมาเดินสำรวจไร่กันนะคะแล้วก็มาหากิจกรรมดีๆนะคะทำอะไรกันบ้างในไร่นี้นะคะเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ หยุดค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะคะก็เลยมาที่ไร่ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็มาหว่านแหนะคะกับพ่อบ้านนะคะที่สระตัวเองนี่แหละมาดูกันนะคะว่าจะมีปลาอะไรหลงเหลืออยู่บ้างในบ่อนะคะคือน้ำมันใกล้จะแห้งแล้วเนาะก็เลยเออมาดูซินะคะว่ามีปลาอะไรอยู่ในสระของเรานะคะอีกไม่นานเดี๋ยวฝนเทลงมาเยอะๆนะคะเดี๋ยวสระก็เต็มเหมือนเดิมค่ะอันนี้เป็นน้ำแบบธรรมชาติเลยนะคะดูค่ะว่าเราจะจับปลาอะไรได้บ้างนะคะ เรามาหว่านแหกันนะคะในสระของเราเองนะคะตอนนี้นะคะบาทแรกนะคะได้แล้วได้แล้วค่ะพ่อ ปลานิลตัวใหญ่ในสระของเราเองค่ะ <laughs> ไหนโชว์สิคะพ่อ ว้าวพ่อเพลิน Channel ต่อไปบาทที่สองนะคะแม่จิ๋มก็จะเป็นกองเชียร์นะคะนั่งอยู่ริมสระ <laughs> ไม่ลง <laughs> วิมีปลาตัวเล็กด้วยนะคะ สระเขาใกล้จะแห้งแล้วแหละแต่ว่าก็ยังเลยเข่าอยู่นะคะเดี๋ยวฝนมาหนักอีกรอบนี้ก็น่าจะเต็มแล้วค่ะ นี่เป็นแบบธรรมชาตินะคะปลาธรรมชาติจริงๆว้าวเสียงดังมากนะคะเหมือนตัวใหญ่มากๆเลยอุ้ยพ่อตรงโน้นหนูดูดิ ในนู่นๆตรงโน้นน่ะ เดี๋ยวดูบาทต่อไป <laughs> ดูหวานแหครั้งต่อไปนะคะ <laughs> จะได้ปลาอะไรตะกี้ได้เต่าด้วยนะแต่ว่าปล่อยไปแล้วในสระนี้มีเต่าด้วยนะ ตอนนี้นะคะพ่อบ้านลงไปแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะลองหว่านที่เดิมดูนะคะตะเกีย หว่านตรงนั้นนะคะได้ปลานิลมาสี่ห้าตัวแล้ว ที่สองมาแล้วนะคะแต่ว่าหญ้าเยอะมากเลยเนาะอยู่ในสระได้ปลานิลจ้าสดสดจากสระค่ะ ว้าวมาทีนี้เราก็มาปลดออกกัน ก็เป็นหน้าที่พ่อบ้านตามเดิมนะคะ เราก็ต้องแขวนกับต้นมะม่วงก่อนนะจ๊ะทีนี้ <laughs> อุ้ยตะกี้นะคะคุณผู้ชมตัวใหญ่มากเลยมันกระเด็นออกไปยังจับไม่ได้เนาะแสดงว่าไหนว่าในสระยังมีปลาอยู่จ้า เดี๋ยวเราก็จะนำปลาสดๆจากสระจากไร่ของเรานะคะ ไปทำกับข้าวจ้า <laughs> อุ๊ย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  ว้าว ปลาธรรมชาตินะคะ จากไร่ สาคู Channel ค่ะ <laughs> เดี๋ยวทีนี้ก็เอาขี้หญ้าขี้เหยื่อ ออกก่อนนะคะ <laughs> ก่อนที่จะไปหว่านครั้งต่อไป มาเร็ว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  นี่สิ ตัวอย่างใหญ่เลยค่ะ <laughs>
ของแล้วเก็บของแล้วกลับได้แล้ว คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว พ่อบ้านบอกว่าพอแล้วกลับบ้านดีกว่า เราก็หว่านแค่พอกินค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันวันนี้จะทำเมนูอะไรดีคะ เดี๋ยว อืมน้ำกระเด็น <laughs> อ้าวหมูป้าหมูป้าป้าป้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าวอ่าได้แล้วค่ะฝีมือพ่อเพลินนะคะ ว้าวเราก็ หว่านแค่พอกินค่ะคุณผู้ชม เท่านี้ก็ได้กับข้าวหม้อหนึ่งแล้วจ้าช่วงนี้กำลังแดดบ่ายๆเย็นๆนะคะ ลมก็เย็นสบายเลยค่ะคุณผู้ชม แม่จิมก็ดูพ่อบ้านนะคะหว่านแหไปนะคะวันนี้เราก็จะมาหากับข้าวกันในนี้แหละค่ะ นี่แหละนะคะความสุขที่อยู่ใกล้ตัวเราค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ ทำได้นะคะ ถ้าเราคิดว่าเราจะทำก็เริ่มลงมือทำเลยนะคะเมื่อก่อนเนาะแม่จิ๋มก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาทำแบบนี้หรอกช่วงวันหยุดนะคะแม่จิ๋มกับพ่อบ้านนะคะก็จะมาไร่กันบ่อยๆนะคะแล้วก็มาอย่างนี้แหละมาหว่านแหบ้างพาลูกมาตกปลานะคะแล้วก็มานอนเล่นกันที่เถียงนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลูกเปนะคะโอ้เย็นสบายค่ะ สักพักเราก็กลับบ้านนะคะ เรามารับพลังนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นทำงานกันใหม่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เริ่มต้นวันใหม่นะคะ เจอแต่สิ่งดีๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ โอ้นี่เป็นคุณเป็นคุณแม่เขาหรือเปล่า <laughs> เป็นแม่ปลานิลหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้ตัวใหญ่จริงๆเลยค่ะ ว้าว นี่ก็จะเป็นตัวปิดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ว้าว อุ้ยตัวใหญ่มากเลยได้หลายตัวค่ะ พอละพอแกงเลยนะคะเนี่ย <laughs> เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วจ้า ก่อนกลับบ้านก็มาชมวิวนะคะ ช่วงบ่ายๆแก่ๆนะคะ คุณผู้ชมท้องฟ้าสดใสมากเลยนะคะวันนี้ <laughs> ลมเย็นสบายมากๆเลยทั้งๆที่คุณผู้ชมเห็นไหมคะแดดแรงมาก นี่แหละนะคะ บรรยากาศแล้วก็ อากาศบริสุทธิ์นะคะ ตามท้องไร่ท้องนาค่ะ สามสี่วันที่แล้วนะคะ ที่แม่จิ๋มพามาชมไร่นะคะ ก็คือต้นข้าวยังไม่ชัดขนาดนี้คือยังไม่โตขนาดนี้นะคะ เพียงผ่านไปแค่ สามสี่วันเท่านั้นเห็นไหมคะต้นข้าวโตขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ที่ไร่แม่จิ๋มก็จะมีต้นดู่นะคะ เยอะมาก ที่เขาไปทำเฟอร์นิเจอร์กันนะคะ ขายกันแพงๆนะคะ แต่ที่บ้านแม่จิ๋มนี่ไม่ได้ขายนะคะ <laughs> เยอะมาก เขาเกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ได้ปลูกเลยนะคะ บางต้นสิบกว่าปีค่ะ ก็สามารถตัดนะคะ มาทำเป็นเสาบ้าน เสาเรือนอะไรอย่างเงี้ยหาได้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะ สามวันที่แล้วก็ยังไม่โตขนาดนี้นี่โตเร็วมากๆเลยค่ะ เป็นทุ่งโน่นเลยนะ สุดลูกหูลูกตาโน่นแหละนะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มาชมไร่ด้วยกัน มาจับปลาด้วยกันนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนาค่ะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะคุณผู้ชม มาชมวันหยุดนะคะ มาเที่ยววันหยุดท้องฟ้าก็ว้าวสดใสมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะวันนี้ มาทีไรนะคะ ก็มีความสุขทุกครั้งนะคะ รู้สึกสดชื่นนะคะ มารับพลังค่ะ จากท้องไร่ท้องนานี่แหละนะคะ แล้วก็ไปบุกไปลุยทำงานต่อค่ะ <laughs> คุณผู้ชมก็เช่นกันนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ละ เริ่มที่จะทำงานนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เจอแต่สิ่งดีๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ